อ้าว จำบอกว่า ถ้า derive ออกมาได้อย่างนี้หมายความว่าถ้า MI เพิ่มขึ้นความดันในถังจะเพิ่มขึ้นจริงไหม อ้าวดูรูป ถ้า MI เพิ่มขึ้นแสดงว่าคุณเปิดวาล์วมากขึ้นความดันในถังจะเยอะขึ้นจริงไหม จริงฉะนั้นเครื่องหมายที่ได้มาเป็นบวกแสดงว่าถูกต้องแล้ว M0 ถ้า M0 มากขึ้นเครื่องหมายนี้ติดลบใช่ไหม เครื่องหมายนี้ติดลบถ้า M0 มากขึ้นแปลว่าความดันในถังจะลดลงจริงไหม M0 มากขึ้นวาล์วตัวนี้เปิดมากขึ้นแก๊สก็จะไหลออกมากขึ้นทำให้ความดันภายในถังเป็นไงคะ ลดลงถูกไหมเนี่ย ถูก ตัวที่3 P1 ถ้าความดันด้านนอกเพิ่มขึ้นตัวนี้ติดลบไง แปลว่าความดันในถังก็จะต้อง เพิ่มขึ้นด้วย เอ้ยเดี๋ยวใหม่ถ้า P1 เพิ่มขึ้นแสดงว่าความดันในถังจะต้องลดลง จริงไหม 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 จริงไหมไม่รู้ อ้าวดู P1 ตัวนี้เนี่ย ส่งผลกระทบกับ ค่า F0 กระทบอย่างไรกระทบอย่างนี้ค่ะ นี่ ถ้า P1 เพิ่มมากขึ้นผลต่างตัวนี้จะเป็นยังไงคะ P1 มากขึ้นผลต่างในนี้จะเป็นไงคะ ลดลงฉะนั้น F0 จะเป็นยังไง น้อยลงถูกไหมคะน้อยลงแสดงว่าแก๊สวิ่งไหลออกได้ น้อยลง ความดันก็จะต้อง มากขึ้น ถูกไหม นั่นหมายความว่า F0 มากความดันต้อง เอ้ย น้อยได้ไงล่ะ เอาใหม่ P1 มากมาก ค่านี้จะน้อย F ก็จะน้อย F น้อยแสดงว่า F ไหลออกมาได้ น้อยความดันในนี้ก็จะ มากนั่นหมายความว่า P1 มากๆความดัน เอา P1 มากมาก P1 มากเลยมากมาก ค่าตัวนี้ก็จะ น้อย P1 มากมันเป็นตัวลบมันก็ต้องค่าลดลงถอดรูทมาค่ามันก็เล็กลงสิ F ก็จะ น้อย พอ F น้อยแปลว่าอากาศมันไหลออกจากถังได้น้อยความดันข้างในก็จะ มากนั่นหมายความว่าถ้า P1 มากความดัน มาก แค่นั้นเองแต่ที่เรา derive ออกมาเป็นยังไง แต่ที่เรา derive ออกมาเป็นยังไง ถ้า P1 มากความดันจะ ไม่ที่เรา derive ออกมา ที่เรา derive ออกมาที่เรา derive ออกมา เครื่องหมายมันตรงข้ามกันถ้า P1 มากแสดงว่า P ตัวนี้ แสดงว่าเราทำผิด หรือเปล่า ผิดไหม ผิดที่ไหนกันเล่า เพราะว่า คุณเห็น C3 เราไหม C3 เราติดลบอยู่นะคะ เห็นค่าลบตรงนี้ไหม ตัวนี้เลยบอกว่าเคยกำหนดอะไรน่ะกลับมาดูของตัวเองด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคุณพิจารณาอย่างนี้คุณจะคิดว่า คุณทำผิดแต่อาจารย์จะบอกว่าคุณยังทำไม่ผิดเพราะ C3 คุณเป็นค่าติดลบ พอ C3 คุณเป็นค่าติดลบมันก็เลยทำให้ค่า K ตัวนี้กลายเป็นบวก ฉะนั้นเมื่อ P1 มากขึ้น P ก็จะ มากขึ้นด้วยฉะนั้นที่ derive มาถูกไหม ถูกใช่แล้วค่ะคือต้องตอบว่าถูก จากนั้นเราก็จะเขียน transfer function ละโอ้โหกว่าจะมาถึงจุดนี้นี่ เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะเนี่ย จะต้องร้องเพลงแล้วนะเนี่ย เนื่องจากเป็น deviation variable เรียบร้อยแล้วโอ๊ยตื่นหลายคนเลยเมื่อกี้นั่งหลับอยู่เลย ใช่ไหมพอเจอ P มากปุ๊บ ตาสว่างอะไรมี P มากด้วยเหรอใช่ไหม เช็คลาปาสเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ ก็ เนื่องจากเป็น deviation variable ฉะนั้นเรามี zero initial boundary condition นะคะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ย้ายข้างนี่ไงได้แล้วเนี่ยจะเขียนแค่ transfer function ใช่ไหม นี่ละค่ะเขียนเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วฉะนั้นคุณอยากจะเขียนใครสัมพันธ์กับใครก็เขียนได้เลยนะคะหน่วยอะไรเรามาถูกทางหมดเรียบร้อยเอาต่อไปเขียน block diagram นะคะ ตัวนี้ถ้าจะเขียน PS ต่อ MI ก็จะได้เป็น นะคะถ้าเป็ดจะเขียน PS ต่อ M0 ถ้าจะเขียน PS ต่อ P1 ต่อไปก็เขียน block diagram เดี๋ยวนิดนึงนะก่อนจะไปเขียน block diagram ค่ะ ถามนิดนึง ขอถามนิดนึง ค่า C1 เราหาค่าได้ไหม เราสามารถหา C1 เป็นค่าตัวเลขได้ไหม โจทย์ระบุค่า P bar มา ระบุค่า P1 bar มา หาค่า C ได้ไหม ได้ โจทย์ระบุค่า C2 หาได้ไหม ได้ C3 ก็หาได้นะคะ Tau โจทย์ระบุ V มาหาได้ R นี่โจทย์คงไม่ต้องระบุมั้ง มันควรจะอยู่ในใจของเราทุกคนแล้วค่า R ของค่าคงที่ของแก๊สนะคะ ถือว่าเป็นการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะ ว่าค่า R ค่าคงที่ของแก๊สเนี่ย ทุกคนทราบหมด อยู่ในข้อห้องสอบไม่ต้องถามว่า R มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ T คืออุณหภูมิ โจทย์บอกมาว่าอุณหภูมิเริ่มต้นเท่ากับเท่าไหร่ อุณหภูมิคงที่อะค่ะ density โจทย์บอก C2 หาค่าได้ ฉะนั้นค่า tau K1 K2 K3 สามารถหาเป็นค่าตัวเลขได้เลยนะคะ ไม่แทนค่าให้ดูเนาะไปหัดแทนเองละกัน เพราะว่าไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขมาสอน ต่อไปวาด block diagram นะคะ output คือ P ก็เขียน P ไปรอเลย เพราะว่ามันเป็น output input มีกี่ตัว input มี 3 ตัว จริงๆ คุณก็เอา 3 ตัวนี้มาบวกลบกันก่อนเลยก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปคูณกับ tau s บวก1แล้วค่อยไปคูณกับเศษ1ส่วน tau s บวก1นะคะ คุณจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ใครมาก่อน MI MIS คูณกับ K1 นะคะ แล้วก็อันนี้ K2 ลบใช่ไหม M0S นะคะ ไปเจอกับลบ K3 ของใครนะ P1S เนาะแล้วก็ไปคูณกับทั้งหมดไปคูณกับเศษ1ส่วน tau s บวก1เนาะแล้วก็ออกมาเป็น output จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือขี้เกียจมากเลยแบบว่าไม่อยากคิดอะไรมากมาย ก็เขียนแบบอย่างนี้ก็ได้เหมือนในหนังสืออะค่ะ ในหนังสือมันเป็นแบบง่ายมากเลย แต่พอเวลาไปเขียนในบล็อกแล้วมันจะเขียน เวลาที่มีครบทุก unit น่ะ เขียนตามหนังสือมันจะเขียนยากนิดนึง หนังสือจะเขียนอย่างนี้ เนี่ยค่ะก็เป็นบวกลบลบ นะคะจะเขียนยังไงก็ได้แต่ขอเขียนให้ได้ละกัน มีใครมีคำถามไหมคะ?